เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมแก้วสมุยรีสอร์ท นายพงษ์ศักดิ์ จ่าแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพนักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ LD ด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ ดำเนินโครงการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่เพื่อลดความเหลื่อมล้ำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งในครั้งนี้เป็นการจัดกิจกรรมจัดเวทีสร้างความร่วมมือ เครือข่ายผู้ปกครองเพื่อพัฒนานักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ LD เพื่อส่งเสริมให้ผู้ปกครองได้รับรู้ ตระหนักถึงการพัฒนานักเรียน และร่วมมือกับสถานศึกษา ในการจัดกิจกรรมด้านการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน โดยมีคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย ผู้ปกครองจากโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนนักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีจำนวน สามสิบเจ็ด โรงเรียน รวมจำนวน แปดสิบ คน มีคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ คณะอนุกรรมการพัฒนาและเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ และวิทยากรจากสถาบันสุขภาพจิตเด็ก และวัยรุ่นภาคใต้มาบรรยายให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมการอบรม